สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็มาด้วยเรื่องของการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยกล่าวไว้ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉาก แล้วก็ มาวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันเลยค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ มีชื่อว่าสามเหลี่ยม A B C ซึ่งเราจะแทนด้าน C นะคะ C แทนความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วก็ A และ B แทนความยาวด้านประกอบมุมฉากค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ ให้สามเหลี่ยม ABC นะคะ เป็นรูปต้นแบบตรงนี้ แล้วก็กำหนดให้ด้านนี้เป็นมุมฉากค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมเบต้า แล้วก็อันนี้เป็นมุมแอลฟา จากนั้นนะคะ เราก็จะ copy รูปมา แล้วก็ ต่อที่มุม C ตรงนี้ค่ะ ซึ่งให้ ด้านตรงนี้นะคะ ยาวเป็น B หน่วย แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนให้เป็น A หน่วยค่ะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อมาเมื่อเราต่อสามเหลี่ยมสองรูปนี้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะประกอบ ส่วนของเส้นตรงตรงนี้ ซึ่งจะได้เป็น รูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ตรงนี้นะคะ เราจะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือรูปสี่เหลี่ยม A B D E ค่ะ ซึ่งเราจะรู้ว่า ตรงนี้นะคะ มันเป็น มุมภายในสามเหลี่ยมมีขนาด 180 องศา ซึ่งตรงนี้นะคะ มีขนาดไปแล้ว 90 องศา แสดงว่ามุมเบต้ากับมุมอัลฟาบวกกันแล้วก็จะได้ 90 องศา ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นมุมตรง แสดงว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือเป็นมุมฉากค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพิจารณาการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม A B D E ค่ะ เขียนเลยค่ะ พิจารณา พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยม A C D E ซึ่งเราจะมีวิธีการหาได้2แบบด้วยกันก็คือ การพิจารณาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ แล้วก็ วิธีที่2ก็คือ พิจารณาเป็นรูปสามเหลี่ยม 3รูปนะคะ มาบวกกัน ถ้างั้นขั้นแรกเราให้เป็น หาพื้นที่จากเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนนะคะ ก็ พิจารณา พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยม คางหมู คางหมูนะคะ ขอโทษค่ะ ก็เป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ชื่อก็คือรูปสี่เหลี่ยม ABDE ABDE สูตรของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ เศษ1ส่วน2คูณ ผลบวก ด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานก็คือตรงนี้ค่ะ ก็คือ A บวก B ก็คูณ A บวก B คูณส่วนสูง ส่วนสูงก็คือตรงนี้ค่ะ ก็คือ A บวก B เช่นเดียวกัน ก็คือ A บวก B ต่อมาก็คิดเลขนะคะ ก็เขียนเศษ1ส่วน2คูณ จากนั้นนะคะ เราก็กระจาย แล้วก็กระจาย A ไปคูณ A แล้วก็ A ไปคูณ B นะคะ ก็จะได้เป็น A กำลังสองบวก AB แล้วก็กระจาย B นะคะ ไปคูณ A B ไปคูณ B ก็จะได้เป็นบวก AB เช่นเดียวกัน แล้วก็บวก B กำลังสองค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ มีพจน์นี้นะคะ กับพจน์นี้ที่เหมือนกันอยู่ เราก็นำสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะคะ มาบวกกัน ก็จะได้เศษ1ส่วน2คูณ a กำลังสองบวก 2 ab บวก b กำลังสอง ตั้งไว้ก่อนค่ะ อันนี้นะคะคือวิธีการหาพื้นที่แบบแรก ต่อมานะคะ การหาพื้นที่แบบที่2ก็คือมองเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อย3รูปค่ะ 1 2 3 ก็มาเขียนกันเลยค่ะ พิจารณา พื้นที่ รูปสามเหลี่ยม ทั้ง3รูป พื้นที่รูปสามเหลี่ยมมีรูปไหนบ้างคะ เขียนไปพื้นที่ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรบ้าง สามเหลี่ยม ABC ABC บวกพื้นที่ สามเหลี่ยม CDE CDE บวกพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ACE นะคะ ACE เท่ากับ สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง วงเล็บแรกนะคะ ก็เป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานของมันคือ ฐานของมันก็คือ ตรงนี้แล้วก็สูงก็คือตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นคูณ AB ได้เลยค่ะคูณ AB บวกกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม CDE นะคะ สามเหลี่ยม CDE ตรงนี้คูณฐานคูณสูงก็คือ B A กับ B ค่ะ ก็เศษ1ส่วน2คูณ AB เช่นเดียวกัน ต่อมาสามเหลี่ยมสุดท้ายก็เป็นสามเหลี่ยม ACE สามเหลี่ยม ACE อยู่ไหนคะ ตรงนี้ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ C กำลัง2เศษ1ส่วน2คูณ C กำลัง2แล้วเราก็สังเกตเห็นว่า อันนี้นะคะ มีเหมือนกัน แสดงว่าเราเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะคะ มาบวกกัน ก็คือจะได้เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน2ตัดทอนจะได้เท่ากับ1 1คูณ ab ก็จะได้เท่ากับ ab เช่นเดิม ก็จะได้เท่ากับ ab บวกพจน์หลังก็คือเศษ1ส่วน2 คูณ c กำลัง2นะคะ แล้วเราก็สามารถดึงเศษ1ส่วน2ออกมาได้นะคะ อาจจะได้เป็นเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ 2ab บวก c กำลัง2นะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับพจน์นี้นะคะ ต่อมาเราพิจารณาเราหาพื้นที่ทั้งสองแบบได้แล้วนะคะ ซึ่งเราจะทราบว่าการหาพื้นที่ทั้งสองแบบนะคะ จะต้องเท่ากันเราก็เขียนเลยนะคะ ซึ่งการหาพื้นที่ทั้งสองแบบ จะต้องเท่ากัน จะต้องเท่ากันเนาะ จะได้ว่าอะไร เราก็จับให้มันมาเท่ากันเราก็เอาตรงนี้เท่ากับตรงนี้เขียนไปเลย ก็จะได้ ขอ copy เนาะคัดลอก จะได้ว่า เศษ1ส่วน2นี่ ก็เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ 2ab บวก c กำลังสอง เราสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เศษ1ส่วน2เหมือนกันแสดงว่า ตัดทอนได้ตัดทอน ตัดทอน เหลืออะไรบ้างเขียนลงไป a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับด้านหลังเหลือ 2ab บวก c กำลังสองแล้วเราเห็นอะไรอีกคะ พจน์ 2ab เหมือนกันแสดงว่า ตัดทอนกันได้ ตัด หักล้างกันเนาะ ก็จะเหลือเป็น อะไร a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง เสร็จแล้วนะคะอันนี้ ซึ่ง ก็จะ ได้เหมือนกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่กล่าวข้างต้นเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ